ສະບາຍດີ ມາພົບກັບສຸກວິສອນ ເພຈສຸກວິສອນ ตะลอนเมืองไทยนะ ມື້ນີ້ສຸກວິສອນເອງກໍຢູ່ທີ່ເມືອງທອງເນາະ ມາຊົມງານເດີ້ຈຸເຈົ້າ ມື້ນີ້ຊິພາມາເບິ່ງງານຂອງ SME ເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງທອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນນັ້ນເປີດໃຫ້ຊົມງານ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ວ່າຈະມີ ຢາກຈະຮູ້ຈັກຂໍ້ມູນບໍ່ ຫຼືວ່າຢາກຈະຫາທຸລະກິດເນາະ ເປັນ SME ຢາກຈະມີທຸລະກິດຂັ້ນເລີ່ມຕົ້ນ ຫຼືວ່າຂະໜາດກາງເນາະ ຊິມາລວມຕົວກັນຢູ່ນີ້ເນາະ ເຊິ່ງເພິ່ນຈະມີແບບວ່າຂາຍແຟຣນໄຊ ຜູ້ທີ່ລົງທຶນນະ ກໍຄືພາກັນມາລວມຕົວກັນຢູ່ນີ້ເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ພາກັນໄປເບິ່ງເລີຍວ່າມີທຸລະກິດຫຍັງແດ່ເນາະ ທີ່ວ່າພວກເຮົາທີ່ໜ້າສົນໃຈເນາະ ທີ່ພວກເຮົາຢາກຈະລົງທຶນກັນນະເນາະ. ພາກັນໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄືພາກັນຍ່າງຢູ່ໃນງານແລ້ວເນາະ ຊຸມເຈົ້າເນາະ ເຖິງວ່າເຕັມໄປແຕ່ແບບທຸລະກິດທັງນັ້ນເນາະ. ກໍຄືແບບຜູ້ໃດສົນໃຈທຸລະກິດຫຍັງ ກໍຄືພວກເຮົາກໍເຂົ້າໄປສອບຖາມຂໍ້ມູນກັບເພິ່ນເລີຍເນາະ. ມັນຫຼາຍເດ້ຊຸມເຈົ້າ ພາກັนมาຊົມມາເບິ່ງເດີ້ ມາເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ໄປຍ່າງທາງໃນເລີຍ. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีเห็นโกโก้ ไปที่ไหนก็เห็นแต่โกโก้ร้านไอ้ต้น
อ๋อครับ
ก็เลยสนใจ วันนี้จะมา ก็เลยมาสัมภาษณ์เนาะ ทีนี้ก็คือธุรกิจของพี่อะเนาะ ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ เป็นยังไง
ตอนนี้มีเรทราคาเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ 59,900 นะครับ
อ๋อ
559 เนาะ ก็จะได้ของพร้อมขายใน 500 เซต ในเบื้องต้นเซตแรกก็จะมีตัวถัง พวกไฟปิงปอง พวกธงญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสื่ออะไรให้หมดเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มีพวกโกโก้ นม แก้วฝาหลอดใน 500 แก้วพร้อมขาย ในเซตแรกถ้าขายหมดแล้วจะได้คืนทุนประมาณ 22,000 เนาะ
ค่ะ
หลังจากหมดของเราแล้วเนี่ย จะไม่มีการผูกสัญญาอะไรกันนอกจากตัวผงโกโก้อย่างเดียวตลอดสัญญา 1 ปี ต้องซื้อผงโกโก้กับเราตลอด 1 ปีเนาะ ส่วนพวกนมอะไรเราจะมีการบอกสูตรหมดทุกอย่าง ลูกค้าสามารถจัดหาซื้อเองได้หมดเลย แก้วฝาหลอด สติกเกอร์ เพื่อสะดวกต่อการค่าขนส่งอะไรเงี้ย เราจะลดตรงนี้ได้เยอะครับ ครับ
ทีนี้ก็ได้ฟังกันแล้วเนาะ ซุมเจ้าเนาะ ทีนี้ก็คือ ເພາະວ່າເຫັນທຸລະກິດເພິ່ນມາແຮງອີ່ຫຼີເດ້ຊຸມເຈົ້າ ເພາະໄປທາງໃດກໍເຫັນແຕ່ໂກໂກ້ ໂລໂກ້ນີ້ເລີຍເນາະ ກໍຈື່ໄວ້ເລີຍ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍເລີຍມາກິນຢູ່ໝ່ອງເພິ່ນເລີຍເນາະ ກໍມາເຈີຕົວຈິງຂອງເພິ່ນ ເຈົ້າຂອງແຟຣນໄຊເພິ່ນເລີຍເນາະ. ທີນີ້ກໍຖ້າຜູ້ໃດສົນໃຈເນາະ ກໍຕິດຕໍ່ ຫຼືວ່າໃຫ້ເພິ່ນຝາກທີ່ຕິດຕໍ່ເລີຍເນາະ ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ມາຫາເพิ่นอยู่นี่กันเนาะ ດຽວພວກເຮົາຊິລົງທີ່ຕິດຕໍ່ໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວໃຫ້พี่ต้นฝาก
ถามเบื้องต้นช่องนี่อยู่ที่
ลาว
ลาว ก็ยังไงพี่ๆท่านไหนสนใจในแฟรนไชส์โกโก้ร้านไอ้ต้นนะครับ พี่ๆที่อยู่ที่ลาวด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้ๆบ้านเราได้หมดเลยนะครับ ก็มีติดต่อมาบ้างแล้วล่ะ ก็อยากให้ติดต่อมาในอินบ็อกซ์จากเพจร้านเรานะครับ ก็โกโก้ร้านไอ้ต้นนะครับ ชื่อเพจ Facebook นะครับ แล้วก็มีอีเมลครับ โกโก้ไอ้ต้นครับ cocoa แล้วก็ iton1@gmail.com นะครับ เราจะมีรายละเอียดเชิงลึกให้ลูกค้าได้ดูข้อมูลก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ รอคิวนานหน่อย แต่ว่าเราตอบทุกคนแน่นอนนะครับ
<laughs>
ฝากด้วยนะครับ
ສະບາຍດີ
สวัสดีค่ะ
ທຸລະກິດແຟຣນໄຊເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດ ສົນໃຈເນາະ ດຽວໃຫ້ເອື້ອຍລາວເນາະ ແນະນຳສິນຄ້າຂອງເພິ່ນໃຫ້ຟັງເນາະ ວ່າມີ ຫຍັງແດ່ເນາະ.
ใช่ค่ะ ค่ะ ของเราเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งแท้นะคะ เรามีฟาร์มเลี้ยงอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็รับซื้อจากเกษตรกรทั่วเชียงใหม่เลย เพราะว่าเฉพาะในฟาร์มเราไม่พอ เรามีทั้งน้ำผึ้งป่าเบญจพรรณที่ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติแล้วก็น้ำผึ้งเป็นสูตรนี้นะคะ
โอ้ โอ
แล้วก็เป็นน้ำผึ้งดอกลำไย
้
เกสรดอกลำไย ซึ่งเลี้ยงในสวนลำไย ก็จะทานในสวนลำไยมันก็จะอีกรสชาติหนึ่ง แล้วก็เรามีน้ำผึ้งที่แนะนำเลยเป็นน้ำผึ้งกัญชาผสมกัญชา ซึ่งได้รับอย.เจ้าแรกของประเทศไทยเลย
โอ
น้ำผึ้งกัญชาของเราได้รับอย.เจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ
้ ใช่ค่ะอ๋อ
เรามีนี่มามีมาแล้ว
อ๋อ สบายด
เรามี
ี
ฟาร์มอยู่เชียงใหม่ เรามีโรงอบอยู่ที่ปทุม แล้วก็เรามีโรงงานอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ก็คือ
เพราะเรานำออกทางตะวันออกกลาง
ค่ะ
นะคะ ทางจีน
โอ
นะคะ
้
บ้านเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยออกไปเยอะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีทาง ซาอุดิอาระเบีย
โอ้ไปไกลนะคะ
นะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่แบรนด์ของเราเป็นแบรนด์ของลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้ามาทำ OEM ค่ะพี่มาทำ OEM มาทำแบรนด์ของเขา
โดย
แต่ยังไม่เคยเอาแบรนด์ของเราออก เพราะหนึ่งเรายังไม่มีฐานลูกค้าที่นู่น
อืม อ๋อ
ถูกไหมคะ เรายังไม่มีฐานลูกค้าที่นู่น เพราะเรายังไม่มีเวลาที่ไปวิ่งหา เพราะเราไปเบื้องหลังแล้วพอเราผลิตเนี่ย เราก็ไม่มีเวลา จริงๆแล้วก็คืองานที่ออกบูธวันนี้ก็คือเราต้องการให้ลูกค้าที่ มีกำลังทุนน้อยนึกออกไหมคะ
อ๋อ เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไรคะแบรนด์
เริ่มต้น 49,000 บาท
อ๋อ 49,000 บาท ก็ได้ทำแบรนด์น้ำผึ้งได้แล้วเด้อซุมเจ้า
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วคุณจะได้รับน้ำผึ้งไป50ลัง
โอ้
นะคะ50ลังเนี่ยพร้อมออกแบบ ให้เลยนะคะ
โอ้
สามารถ
สวย ๆ แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ สามารถเลือกขวดในบริษัทได้เลยค่ะ
อ้อ ดีจัง
ขวดทุกทรงในบริษัทเราจะมีขวดเยอะมาก คุณสามารถแบบว่า
อ๋อ
อยากเป็นแบรนด์ของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร นะคะ สิ่งแรกเลยนึกชื่อมาให้เรา เราให้ฝ่ายออกแบบ
อื
ถูกไหมคะพอออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยฉลากมันต้องแปะกับขวดได้
ม
ฉลากจะมาที่หลัง 1,000 กรัม
ใจเนาะ
1,000 กรัมคือ600 ขวด
600 ขวด
ขวด100 ขวดเริ่มต้นเพราะปกติแล้วทุกโรงงานนะคะในประเทศไทยขั้นต่ำถ้าเปิด OEM ต้อง300 ลัง
300 ลัง
แต่ถามว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ทุกคนที่แบบอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองมันลำบากนะ ที่จะหาเงินมาซื้อ300ลังถูกไหมคะ
อืม อืมค่ะค่ะ
อย่างตลาดสี่มุมเมืองหรือว่าที่ใหญ่ๆเนี่ยเขามีกำลังซื้อมีที่เก็บ แต่บางคนน่ะตอนนี้มันทำออนไลน์เยอะแต่เขาไม่มีที่เก็บ
ค่ะ
หรือทุนน้อย
ค่ะ
ก็ไม่สามารถมีแบรนด์เป็นของตัวเองและเราขออย.ให้ครบทุกอย่างหมดเลย
อ๋อ
แม้กระทั่งรางวัลเนี่ยเราก็จะใส่ให้หมด
อ๋อ
นะคะหน้าฟาร์มเราขอได้หมดใบตรวจแลบทุกอย่างที่เราตรวจเราให้หมด อย่างลูกค้าบางคนนำเข้าห้างหรือจะออกข้างนอก
ค่ะ
ออกนอกประเทศเราให้หมดเลย
อืม
นะคะเราให้หมดเราให้หมดเราให้ลูกค้าหมดเพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าโต ไม่ใช่เราโตคนเดียวเพราะเราจะไปเบื้องหลัง
อา
น้ำผึ้งไม่มีวันหมดอายุค่ะ
ไม่มีวันหมดอายุเนาะ
แต่ว่าตามอย.แล้วเราต้องตี
ทีนี้ก็คือราคาอยู่ที่เท่าไรอะต่อขวดตอนเนี้ยตัวเนี้ย
ต่อขวด ตัวนี้ปกติแล้วเราก็จะขายอยู่ขวดละ200 180แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วแต่พอคราวนี้เรามีคูปองลดราคาให้ลูกค้าเหลือขวดละ170 บาท
อ๋อ
ถ้าใครสนใจทำเป็นแบรนด์ของตัวเองได้หมดเลย
อืมค่ะ
อันนี้กัญชามะนาวอันนี้น้ำผึ้งกัญชานะคะอยากให้ชิมนิดนึงค่ะอันนี้กัญชา
อ๋อตัวนี้ ค่ะ เอาลองชิมเนาะ
นะคะ อันนี้กัญชามะนาวนะคะอันนี้น้ำผึ้งกัญชา นะคะถ้าตัวนี้จะเป็นดอกลำไย
ดอกลำไย
นะคะ ดอกลำไยก็คือจะเลี้ยงอยู่ในสวนลำไย
อ๋อค่ะ
มันจะมีกลิ่นเฉพาะทาง
อ๋อค่ะ
ของเขานะคะ
ตกอยู่ที่ขวดเท่าไรคะกัญชาคะคุณแม่
ถ้าน้ำผึ้งกัญชาตกขวดขายปลีกอยู่490 บาท
อ๋อ
เพราะว่า
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะแล้ววันนี้คุณแม่จะให้ชิมก่อน
490 อ๋อ
นะคะ ให้ชิมลองชิมรสชาติน้ำผึ้งของเราน้องให้ชิมยัง
ยังค่ะยัง
ต้องชิมดูก่อนนะคะ
อืม
ว่าทำไมของเราถึงได้แชมป์
ดูรางวัล ข้างหลังเลยค่ะ
อันนี้ส่วนน้อยอันนี้ของปีนี้
โอ้ ค่ะขออนุญาตนะคะ
ของเราได้ทุกปี
เดี๋ยววางก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
อันนี้คือน้ำผึ้งป่าเบญจพรรณ นะคะหรือน้ำผึ้งเดือน 5นะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นผึ้งลำไย แป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งลำไย
ลำไยนะคะลำไยก็จะมีกลิ่นเฉพาะของลำไย
อ๋อค่ะ
ลำไยเนี่ยจะเหมาะกับลูกค้าที่ไปทานเปล่าๆหรือทำยา
อืม
แต่ถ้าลูกค้าที่ชอบไปชงน้ำชงกาแฟเหมาะกับน้ำผึ้งป่าหรือทำขนม
อืมมันเป็นกลิ่นของลำไยจริงๆเนาะ
มันกว้างนะคะน้ำผึ้งเนี่ยคนเอาไปทำกว้างแม้กระทั่งวันเนี้ยลูกค้าทำขนมเปี๊ยะ ก็ยังสั่งเข้ามานะคะ แต่น้ำผึ้งกัญชานะคะ
ไม่เมาเนาะ
ไม่เมา
เซลคุณแม่ก่อนไม่เมาใช่ไหม
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เมาไม่เมาแน่นอนนะคะกัญชา
อืม
ตัวนี้จะมีสารเทอร์ปีนนะคะของกัญชา 0.4%
มันเป็นกลิ่นกัญชาจริงๆนะ
อ่ะ
คือแบบ อ๋อแต่ละสูตร
ตัวนี้ก็กัญชาแต่ใส่เลมอนเข้าไปด้วย
อ๋อ
นะคะสำหรับบางคนที่ไม่ชอบกลิ่นชัดเจน
ค่ะ อืม ก็คือแต่ละสูตรแล้วจะมีกลิ่นเฉพาะสูตรของลำไยของกัญชาของเลมอน
เฉพาะตัวของตัวเอง
คือมันสัมผัสได้เลยเนาะสัมผัสด้วยความแบบ
ตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวเฉยๆที่ไม่มีกัญชา
อ๋อ
นะคะ สำหรับบางคนที่อยู่คอนโด ขี้เกียจต้อง
ค่ะ
ไปเอาแบบว่าวิ่งหามะนาว อยากกินน้ำผึ้งมะนาว
อืม ค่ะ
ชงใส่น้ำเลย คือจบมี1 ขวด
อืม
แต่ตัวนี้ราคาถูกกว่าเพราะไม่มีเทอร์ปีน
หมัก <chuckles> หมักตัวนี้ <chuckles>
<laughs>
คือแบบมันเป็นกลิ่นของมะนาวเนาะ
เป็นเลมอนค่ะ
อื
เลมอนกลิ่นเลมอน
สำหรับผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดน้ำเครื่องดื่มหรือว่าเฮ็ดแบบแล้วแต่มักเนาะก็คือเอาไปใส่โยเกิร์ตอีหยังก็แล้วแต่เนาะก็คือเดี๋ยวติดต่อเพิ่นมาเลยเนาะเดี๋ยว
เอาไปทำขนมได้เลยบางคนเอาไปทำขนมไปทำเบเกอรี่ชงน้ำ
อื ม อ๋อ
ค่ะได้เลยค่ะ
ก็คือถ้าผู้ใดสนใจเนาะสนใจแฟรนไชส์ของน้ำผึ้งเนาะเดี๋ยวทางคุณแม่เพิ่นเนาะเดี๋ยวก็จะมีราคาอยู่นี่อาจจะเป็นเริ่มต้นเนาะอยู่ที่49,000
ค่ะ
บาทเนาะ
เฉพาะงานนี้นะคะ
เฉพาะงานนี้เด้อ
ถ่ายรูปเข้าไปได้เลยค่ะหรือว่าใครแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ยิงเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม อ๋อก็คือถ้าผู้ใดสนใจปุ๊บก็แคป
แคปหน้าจอป้ายค่ะแคปหน้าจอป้าย
อ่า แล้วก็ติดต่อหาคุณแม่เลยเด้อ
OEM แคปหน้าจอป้ายตัวนี้ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอป้ายตัวนี้ได้เลยค่ะ OEM เนี่ยค่ะ
เดี๋ยว
ว่ามาจากงานนี้ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราก็จะฝากที่ติดต่อมาเนาะถ้าผู้ใดสนใจธุรกิจน้ำผึ้งเนาะ
ค่ะ
ก็คือสุวิสอร์ทเองก็สนใจแล้วล่ะก็คือสิได้เอาไป
<laughs>
อยากเห็นละ
หรือบางคนขายยาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
สนใจ อื ม
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
เลยเดี๋ยวจะให้แม่เพิ่นฝากเบอร์โทรฝากที่ติดต่อให้เลยเนาะเอาเดี๋ยวคุณแม่ฝากที่ติดต่อให้เด้อ
ฝากที่ติดต่อมาที่ 0838465611 นะคะ
อ่า
ค่ะหรือว่าเพจน้ำผึ้งบุณยะประเพียรได้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะหรือก็ add ไลน์คุณแม่นะคะ M แล้วก็เบอร์โทรคุณแม่ได้เลยค่ะ
อืม
นะคะสวัสดีค่ะ
โอเค
ค่ะ
สบายดี ตอนนี้สุวิสอนเองก็อยู่ที่เป็นของแฟรนไชส์แฟนกัญ
Friend กัน ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นกัญชง ทีนี้ก็คือเกี่ยวกับกัญชานั่นแหละเนาะก็คือบ่ได้เมานะก็คือเพิ่นได้รับอนุญาตแล้วเนาะทีนี้ก็คือพวกเราก็ได้มีโอกาสมาถามเพิ่นเนาะธุรกิจของเพิ่นน่ะมีหยังแหน่เนาะทีนี้มีหยังแหน่ก็อันธุรกิจเพิ่นน่ะ
ค่ะ เราก็จะมีขายแฟรนไชส์นะคะ จะมีเป็น 2 ไซส์ ก็จะได้ทั้งหมดทั้งบูธของเราเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นไซส์ของบูธของเราก็จะเป็นไซส์ 2 เมตรค่ะ ซึ่งลงทุน
อ๋อ
79,000 ใช่ไหมคะ แต่ว่าสร้างรายได้ได้
79,000
160,000 บาทเลยค่ะใช่
อ๋อ
ตั้งแต่เซตแรกเลย ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็คือแบบนิยมกันมาก นักศึกษาชาวต่างชาติคือแบบสนใจกันเยอะมากค่ะ
อืม
เราก็จะมีพร้อมทุกอย่างเลยทั้งแบบคอร์สสอน หรือว่าอุปกรณ์วัตถุดิบ แล้วก็ทุกอย่างให้แบบพร้อมขายเลยค่ะ
อื ม ทีนี้ก็คือสิให้เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะว่ามีสินค้าหยังแหน่เนาะที่ว่าเป็นแฟนกันหรือว่ากัญชาหั้นเนาะ
ค่ะ เราก็จะมีเป็นน้ำชากัญชงแบบนี้ค่ะ จะมี 3 รสชาติ ถ้าเกิดเป็นน้ำชาจะมี original น้ำผึ้งมะนาว หรือว่าเก๊กฮวยค่ะ เราก็จะมีให้ชิมด้วยจะเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อา เดี๋ยวจะชิมเบิ่งเนาะ
ใช่ ส่วนสินค้าเราก็จะเป็นแก้วประมาณนี้เลยค่ะ 59บาท
อ๋อ
ใช่ เป็นไงบ้างคะรสชาติ
อืมเป็นกัญชาผสมมะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็จะแบบ
มันจะซ่าๆแบบลื่นคอทานง่ายสดชื่น
อา อร่อยอร่อย
ใช่อร่อยมาก
อร่อยอร่อยค่ะ
หนูทานตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบทอดด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะมี
อันนี้เป็น
แบบทอดเหมือนใบกัญชงใบทอดเลยค่ะ
อ๋อ
เอามาทอด แล้วก็จะมีรส sour cream ชีสบาร์บีคิวแล้วก็สาหร่ายค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสำหรับใครที่อยากกลับบ้านไปชงเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปได้
อ๋อนี่อยู่ที่ราคาอยู่ที่เท่าไรคะ
อันนี้ถ้าเกิดจัดบูธปกติก็คือ 250 แต่ว่าถ้าจัดบูธเราขาย 200 บาทค่ะ ใช่ แล้วก็
อ๋อ
10 ซองแถม 1 เลยค่ะ
อืม
ใช่ อันนี้ก็คือสามารถชงเองได้ที่บ้านทานได้ทั้งวันค่ะ
อืม อืม
มันจะช่วยทำให้หลับง่ายมาก ถ้าใครที่หลับยาก นอนน้อย
ค่ะ
มีเบาหวาน หรือว่ามีโรคประจำตัวภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้มากๆใช่ค่ะอยู่ด้านหลัง
ก็คือเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เนาะเบอร์โทรเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวพวกเราจะเอาตัวนี้ลงให้เด้อ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อา อันนี้เป็นอ๋อ
เป็นชากัญชงต้นตำรับไม่ผสมอะไรเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวสิลองเบิ่งเนาะ อืม
ใบกระชงทอดกรอบครับชิมได้ครับ
เหมือนชาเขียวใสปกติทั่วไปเลยครับแค่มีกลิ่น
ใช่
อืม
เฉพาะของเขาเล็กๆให้หอม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เขาจะไม่เหม็นเขียวครับ
ยิ้มได้บัดนี้สิได้ยิ้มอยู่
เป็นแก้วครับเป็นแก้วชงดื่มครับถ้าเกิดจะสนใจสั่งก็เป็นแก้วก็มีแก้วละ59ครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อเมื่อกี้ก็ลองของ original เพิ่นเนาะก็คือแบบ
อ๋อถ้าซื้อกลับบ้านอย่างนี้แนะนำอย่างนี้เลยเป็นชาที่ไปชงได้ที่บ้านดื่มได้ที่บ้านเลยครับซองหนึ่ง
บ่ได้ผสมอิหยังเลยเนาะ ก็คือถ้าผู้ใดอยากไปผสมก็คือจะเป็นแบบพวก มะนาวน้ำผึ้งอิหยังก็ไปผสมเอาเองก็ได้แต่ว่า
หนึ่ง
ใช่
ถ้าผู้ใดสนใจเนาะแฟรนไชส์ของ Friendกัญเนาะหรือว่ากัญชงเนาะเกี่ยวกับกัญชาเนาะบ่แม่นสิ่งมึนเมาแล้วก็เป็นเพิ่นที่เพิ่นได้รับอนุญาตแล้วเนาะก็ติดต่อเพิ่นมาได้เลยเด้อซุมเจ้าเดี๋ยวพวกเราจะฝากที่ติดต่อของแฟรนไชส์ของ Friendกัญ
ใช่
ให้เด้อซุเจ้าเด้ออยากให้เพิ่นฝากเบอร์โทรเลยเนาะ
ใช่ 0634239653ค่ะหรือไม่ก็0633287453ค่ะได้เหมือนกัน
ทีนี้ก็คือถ้าผู้ใดสนใจเนาะก็คือติดต่อเพิ่นมาได้เลยเนาะเดี๋ยวสุวิสรจะไปชิมน้ำกัญชาเพิ่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
ดี
สวัสดีครับ
ทีนี้สุวิสรเองก็อยู่ที่ โตเกียวยักษ์เนาะก็คือน่าสนใจอีหลีย่างไปย่างมาหลายเทื่อละ <laughs> บ่มีโอกาสได้เข้ามาหากะว่างก็เลยได้มาเว้ากับพี่เจเพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของธุรกิจตัวนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผู้ใดสนใจเนาะเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลยเนาะว่าเดี๋ยวจะให้พี่เพิ่นนั่นเดี๋ยวจะให้อ้ายแล้วเนาะเว้ารายละเอียดแล้วก็เรื่องราคาให้ฟังเลยว่าการลงทุน
ครับ
อยู่ที่เท่าใดเนาะก็คือเผื่อผู้ใดสนใจอยากจะเอาไปเปิดอยู่ที่ประเทศบ้านเฮาเนาะอยู่ประเทศลาวหรือว่าอยู่ในประเทศไทยทีนี้ก็ติดต่อเพิ่นมาได้เลยเนาะพี่เจก็คือเว้าให้ฟังแน่ว่าโตเกียวยักษ์ก็คืออยู่ที่เริ่มต้น ราคาแฟรนไชส์อยู่ที่เท่าไหร่อ้าย
คือราคาแฟรนไชส์นะครับเริ่มต้นที่ 29,900 บาท
อ๋อ
นะครับเป็นในรูปแบบของ kiosk นะครับอุปกรณ์พร้อมขายก็ 70% นะครับมีรูปแบบหน้าร้านมีเตานะครับมีอุปกรณ์บางส่วนนะครับ
โดยโดย
มี ป้ายมีอะไรทุกอย่างสวยงามแบบนี้แน่นอนนะครับซึ่งเรามีหลากหลายแพ็กเกจนะครับไม่ว่าจะเป็น kiosk มี
โดย โดย
เป็นรูปแบบซุ้ม
โดย
รูปแบบคาเฟ่มีเยอะแยะเลย
โดย
ครับ
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือมีจักเมนูนะไอ้ตอนนี้
คือต้องบอกงี้ขนมโตเกียวยักษ์ของแบรนด์ผมเนี่ยคือเรารู้แล้วครับว่าขนมโตเกียวเกิดที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราก็เลยพัฒนาให้มันดูมีอะไรมากขึ้นแต่ก่อนขนมโตเกียวเนี่ย
โดย อ๋อแตกต่างจาก เดิมๆ
ใช่แต่ก่อนมันมีแค่ไส้หวานไส้เค็มสองไส้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ทีนี้เรามาพัฒนาให้มันหลากหลายเลยโดยเฉพาะด้วยการนำเสนอสไตล์ฟิวชั่น
โดย อืม
นั่นก็คือมีหลากหลายไส้ไส้กะเพราไก่ไข่ดาวเป็นไส้แบบแจ้งเกิดของแบรนด์เรา
โดย โดย โอ
นะครับแล้วเราก็มีอีกหลายไส้เลยไส้พิซซ่าไส้ซูชิไส้กระบับไก่คือเอามาพัฒนาหมดแต่ว่าเรายังคงความดั้งเดิมของขนมโตเกียวไว้ด้วยซึ่งเรายังมีไส้ดั้งเดิมไส้
้ อืม โดย
ไส้หวานของเขาอยู่
โดย
นั่นแหละครับแต่มาพัฒนาและประยุกต์ใหม่แล้วก็นำเสนอเป็นอันที่ใหญ่กว่าท้องตลาดทั่วไป
โดย แม่นแหละเห็นผู้ใดย่างมาก็ต้องถืออันใหญ่ๆเนาะ
อ่า <laughs> ครับ
ก็เลยสนใจมื้อนี้ก็สิได้สั่งมากินก่อนแหละเพราะว่าหอมๆยืนอยู่นี่สัมภาษณ์อ้ายแล้วก็หอมแล้วก็อยากกินพร้อมเนาะ
ครับ จ้ะ
ทีนี้ก็คืออันพวกเราก็ได้ฟังรายละเอียดกับราคาของแฟรนไชส์อ้ายแล้วเนาะก็น่าสนใจเนาะสนใจผู้ใดสนใจเนาะเดี๋ยวพวกเราจะฝากเบอร์โทรที่ติดต่อเนาะแฟรนไชส์ของพี่เจให้เลยเนาะหรือว่าให้พี่เจบอก
ช่องทางติดต่อ
ที่ช่องทางติดต่อให้แหน่เนาะว่าบ่อนใดแด่
โอเคครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแฟรนไชส์โตเกียวยักษ์นายเจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจโตเกียวยักษ์นายเจพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับหรือเบอร์โทรก็ได้ครับ 0992894591 นะครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางอาชีพด้วยแล้วกันครับ
ทีนี้ก็ได้มาฟังกันแล้วเนาะทีนี้ก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะทีนี้สุวิสอนเองก็สิได้ลาไปก่อนละเด้อขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีครับ
ขอบใจอ้าย
สวัสดีครับ
สบายดี ตอนนี้สุวิสอนเองก็อยู่ที่ของชาไข่มุก
MT ค่ะ
MT เนาะทีนี้ก็คือน่าสนใจหลายเจ้าเพราะว่าราคาเริ่มต้นของเพิ่นเนาะ สุวิสอนก็เลยสั่งมากินก่อนเดี๋ยวมื้อนี้พวกเฮาก็ได้มาเว้ากันเนาะกับ พี่เมย์เนาะซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของธุรกิจตัวนี้เนาะ ผู้ใดอยากจะลงทุนเนาะเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันเลยเนาะว่าเพิ่นมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าใดเนาะแล้วก็มีหยังแน่เนาะ เพื่อบ้านเฮาเนาะเพราะว่าอันอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไสสนใจก็คือจะได้ติดต่อกับเอื้อยเพิ่นมาเลยเนาะ พี่เมย์
ค่ะ
ก็คือเล่าให้ฟังในว่ามีหยังแน่ก่อนราคาอยู่เริ่มต้นอยู่ที่เท่าใด
ค่ะ ชานมไข่มุก MT นะคะ เป็นคาเฟ่เก๋ๆแบบนี้นะคะ ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียงแค่ 99,000 บาทนะคะ
อ่าฮะ
มีโปรผ่อน 0% 6 เดือนนะคะ ปัจจุบันนี้มี 90 สาขาในประเทศไทย มี 4 สาขาในประเทศกัมพูชาแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้ ก็หลายแล้วเนาะสุเจ้าเนาะ ทีนี้ก็คือมีหยังแหน่ก็อันมี
เมนูเราหลากหลายมากค่ะ ประมาณ 80 กว่าเมนูเลยนะคะ
โอ
แล้วก็ยังมีเมนูกาแฟอีกประมาณ
้
10 กว่าเมนู แล้วก็มีเมนูครอฟเฟิลขนมครอฟเฟิลนะคะ
โดย
เป็นเมนูสไตล์เกาหลีใหม่เลยเป็น
อ๋อ
ครัวซองผสมกับวอฟเฟิลนะคะมีครีมหน้าตาแบบน่ารักน่าทานแบบนี้นะคะ
อืม
<laughs> เป็น product ใหม่ของเรานะคะ
อืม
มาที่นี่ก็คือได้ทั้งขนม เครื่องดื่ม พร้อมเสร็จสรรพแล้วก็มีร้านสวยๆถ่ายรูปแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อฮ้านเพิ่นน่าฮักอะเด้เจ้าซึ่งรีสอร์ทเองก็เลยย่างไปย่างมาว่าจะเข้ามาหลายเทื่อแล้วก็เลยได้มานั่ง
<laughs>
แล้วก็เลยได้ถ่ายรูปไปแล้วหน่อยหนึ่งเนาะ
มากไปกว่านั้นนะ เรายังมีเมนูที่สำหรับคนแบบกลัวอ้วน แต่ชอบกินหวาน เป็นใช้น้ำเชื่อม
อ้อ
sugar zero cal
โอ้
กินหวานได้โดยที่ไม่อ้วนด้วยค่ะ
ก็คือได้ฟังกันแล้วเนาะเจ้าเนาะผู้ใดที่บ่อยากอ้วนอยากกินเครื่องดื่มบ่อยากอ้วนเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นอยู่ในร้านเนาะ
ใช่ ใช่
แต่ทีนี้ผู้ใดสนใจเนาะเมนูของร้านเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะให้พี่เมย์ฝากที่ติดต่อของร้านเพิ่นแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะ
ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะใน Facebook นะคะ AmTeaThailand นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ Line แอดมีแอดข้างหน้าแล้วก็ MT AMTEA นะคะ บอกว่าสนใจที่จะไปเปิดในลาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกได้เลยว่ามาจากลาวแล้วเดี๋ยวเมย์ให้โปรโมชั่นมาจากเพจ Facebook นี้YouTube นี้
ช่องยูทูบ
ใช่ แล้วเดี๋ยวจะให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ทีนี้ก็ได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วเนาะที่ติดต่อเนาะเดี๋ยวสุวิสอนเองก็จะฝากที่ติดต่อของร้านอีกทีหนึ่งให้อยู่ที่ตรงใต้คลิปเนาะทีนี้สุวิสอนเองก็จะได้ลาไปก่อนเด้อเจ้าเด้อจะได้ไปกินน้ำก่อนเพราะว่า อยากกินน้ำแล้วสั่งน้ำเพิ่นมากินก่อน ก็คือทีนี้กะสุวิสอนก็สิได้ลาพี่เมย์ไปก่อนแล้วเนาะสบายดีเด้อขอบใจ
สวัสดีค่ะ
ใจ ตอนนี้สุวิสอนเองก็ยังอยู่กับพี่เมย์อยู่เนาะซึ่งเพิ่นพามากินลูกชิ้นยืนกินเนาะเดี๋ยวจะให้พี่เมย์เพิ่นเล่าให้ฟังเลยว่า ที่ไปที่มาของลูกชิ้นยืนกินอยู่นี่เนาะเพราะว่ารอคิวนานๆเด้อเจ้า สุวิสอนเองก็ยังบ่ได้เข้าไปเทื่อเพราะคนมันหลายเนาะย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่เมย์เล่าให้ฟังแน่ลูกชิ้นยืนกิน
ค่ะก็ตัวลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ ก็คือมีเริ่มต้นมาจากที่บุรีรัมย์มีมาตั้งนานละ 30 ปี แต่เพิ่งจะเป็นไวรัลดังทั่วโลกก็คือมาจากที่น้องลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะ คนไทยของเรานะคะ
อ๋อ
ที่โด่งดังในต่างประเทศเนี่ยน้องพูดถึงว่าถ้าอยากกินอะไรนึกถึงเมืองไทยอยากกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เจ้าที่น้ำจิ้มพริกเผาอร่อยมากอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเจ้าเนี้ยก็คือเจ้าเจ๊พง
อืม อ่า ค่ะ อ๋อ
เรื่องเราก็เลยไปจับมือกับเจ๊พงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะเอามาทำเป็นแฟรนไชส์ตอนนี้ก็คือมีกระจายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกว่า
โอ้
160 สาขาแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีตัวแทนในลาวมารับไปเหมือนกันด้วยนะคะ ประมาณ2น่าจะ 2-3 เจ้าแล้วอะค่ะ
อื ม ถ้าพวกเราอยากกินลูกชิ้นยืนกินเนาะที่ว่ากำลังดังอยู่เนาะ พอมันแซ่บอีหลีเด้อชุเจ้า
นี
ก็คือติดต่อพี่เมย์เพิ่นเข้ามาได้เลยเนาะชุเจ้าเนาะ
่ ค่ะน้ำจิ้มแซ่บมากจริงๆแล้วก็เริ่มต้น แฟรนไชส์นี้เริ่มต้นเพียงแค่ 12,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้
ขายได้วันหนึ่งก็หลักหมื่นแล้วนะก็คือวันสองวันก็คืนทุนแล้วแหละ
น่านเห็นบ่ก็คือเริ่ม ก็คือผู้ใดมีทุนน้อยเนาะก็สามารถเฮ็ดธุรกิจลูกชิ้นยืนกินได้เลยเนาะเจ้าบ่ว่าจะเป็น บ่ว่าจำเป็นต้องว่าทุนหลายเนาะก็คือติดต่อพี่เมย์เพิ่นมาได้เลยเนาะเดี๋ยวเพิ่น
บอกช่องทางนะ
จะ บอกช่องทางเลยพี่เมย์
ช่องทางใครที่สนใจนะคะอยากจะเอาลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ของเราไปเปิดที่ประเทศลาวนะคะเราก็ยินดีมากเลยนะคะก็ add มาที่ LINE แอดนะคะ LINE แอดข้างหน้านะคะแล้วก็ JPHONG นะคะเจ๊พงนะคะหรือ Facebook ของเรานะคะแฟรนไชส์เจ้พงษ์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ
ทีนี้ก็คือพวกเราสิได้ลาไปก่อนเนาะไปกินลูกชิ้นยืนกินก็ได้จ้าได้บ่ต้องนั่งกินได้ที่ไปที่มาค่ะขอบคุณนะคะพี่เมย์
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้กินแล้วทีนี้อ่ะ <laughs> ไป ยืนกินกันแล้ว ลูกชิ้นยืนกินแล้วต้องยืนกินนะ น้ำจิ้ม คิว คนเข้าตลอดเลยฉันเจ้าบ่หวั่นบ่ไหว สุวิสอนกะสิได้ยังไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้อะ ไป